สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาอยู่กับออมนะคะ ที่บริษัทฮอโต้นะคะ แล้ววันนี้ก็มีรถเก๋งซีดานน่าใช้มาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Honda City หนึ่งจุดศูนย์ เอส นะคะ ได้รถปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ ราคาเพียงแค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเพียง หกพัน ตลอดอายุสัญญาเลย ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนจะไปรับชมรายละเอียดคลิปเต็มกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปต่อๆไปอีกนะคะ พี่ๆขาคันนี้บอกเลยว่าได้ไปคือราคาดีมาก บอดี้ตัวรถด้านข้างเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆสีขาวเดิมโรงงาน ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ไฟ daytime มีให้ครบนะคะ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวจัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในโคมเดียวกันเลย กระจังด้านหน้าได้เป็นโครเมียมนะ ตัดกับตัวรถสีขาวนะคะ คันนี้นะผ่อนเพียงแค่ หกพัน รายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปลูกค้าสามารถซื้อคนเดียวจบเลย บอดี้ตัวรถด้านข้างสวยมากเลยนะคะ ไม่มีรับอ่ะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ พี่ๆขาในส่วนของตัวล้อนะคันนี้จะได้เป็นล้อกระทะขอบ สิบห้า นะคะ แล้วก็ได้ยางปีใหม่ๆด้วย รัดด้วยยางปี สองพันยี่สิบสอง นะ ขอบล้อไม่มีรอยขูดขีดนะคะ หรือปีนฟุตบาทมาเลยนะ ดอกยางหนาๆเลยนะคะพี่ มีไฟเลี้ยวแก้มรถมาให้แบบนี้เลย กระจกมองข้างนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลย สีขาวตัดกับสีดำนะ แล้วก็ในส่วนของด้านในนะคะ คันนี้จะได้เป็นคุมโทนสีดำ ตัวเบาะก็จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ เดิมโรงงานเลยนะ นี่สภาพเบาะสวยนะคะ ไม่อมความร้อนนะคะพี่ๆหัวน็อตนะคะ เดิมไม่มีถอด ไม่มีแกะมาแน่นอน รอยแต้มสีเดิมโรงงานนะคะ อยู่ครบเลยนี่ ลูกค้าดูได้เลยน็อตไม่มีรอยถลอกเลยนะคะ สภาพสวยใช้งานน้อยนะ สติกเกอร์ไม่มีลอกไม่มีร่อนนะคะ โครงสร้างเม็ดอาร์ตเดิมนะ เม็ดอาร์ตเดิมแบบนี้เลยนะ กระจกแท้เดิมทุกบานนะคะของ Honda กระจกแท้เดิมทุกบานของ Honda นะ ในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารนะคะ เบาะด้านหลังได้เป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันนะคะ สภาพเบาะสวยๆเลยนะ นี่ ตัวเบาะไม่มีฉีกขาดเลยนะ แล้วก็หัวน็อตนะเดิมๆ ไม่มีถอด ไม่มีแกะมาแน่นอนค่ะ พี่ๆรอยแต้มสีมาร์คเดิมโรงงานนะ บอดี้ตัวรถนะคะ นี่ โครงสร้างเม็ดอาร์ตเดิม เม็ดอาร์ตเดิมนะ มีบริการตรวจรถนะคะ ให้ฟรีทุกจุด บอดี้เหลี่ยมสันตัวรถคมชัดแบบนี้เลยนะคะ รับประกันว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีตีลังกากอไมมาแน่นอนนะคะ ในส่วนของไฟท้ายคันนี้ก็จะได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ นี่ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะ ตัวโลโก้ตัวอักษรนะคะ อยู่ครบหมดเลย แล้วก็เสาอากาศได้เป็นแบบครีบฉลามเรียบร้อยนะ ป้ายทะเบียนได้เป็นกรุงเทพแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ ในส่วนของตัว อ่า เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวห้องเก็บสัมภาระกันต่อนะ ในส่วนของตัวห้องเก็บสัมภาระนะคะ ลูกค้าเราสามารถใช้รีโมทนะ กดค้างแบบนี้นะ นี่มันก็จะติดให้แบบนี้เลยนะคะ ใช้งานสะดวกสบายแน่นอนนะคะ พี่ๆขาห้องเก็บสัมภาระพื้นที่ด้านหลังค่อนข้างกว้างเลย เก็บของได้เยอะมากๆนะ อ่า เก็บของได้เยอะมากๆ โครงสร้างเม็ดอาร์ตเดิม หัวน็อตไม่มีกระดิกเลยนะคะ ไม่มีไขนะ ไม่มีร่องรอยการถลอกนะคะพี่ๆ แล้วก็ด้านล่างก็มีอุปกรณ์แม่แรงยางอะไหล่ให้ครบเลยนะ นี่เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดให้ใหม่นะ รอยซีลทางมะพร้าวเดิมโรงงานนะคะ พี่รถไม่มีน้ำท่วมมานะ หัวน็อตฝาท้ายเดิมไม่มีถอด ไม่มีแกะมานะ นี่ฝาท้ายเดิมๆเลย ไม่มีถอดไม่มีแกะมา แล้วก็บอดี้ตัวรถด้านข้างฝั่งนี้นะคะเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดเช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีมาแน่นอนนะคะ สีเดิม สีเดิมๆเลยนะพี่อาจจะเก็บงานเล็กน้อยนะ พวกรอยสะเก็ดหินนะคะ แล้วก็เบาะด้านหลังนะคะ ไม่มีฉีกขาดเลย สภาพเบาะสวยนะ พื้นที่ด้านหลังค่อนข้างกว้าง นั่งสะดวกสบายนะคะ ไม่แออัดแน่นอน ไม่แออัดแน่นอนนะคะ ด้านหลังนะ นี่ สำหรับคนอยากได้เรทผ่อน น้อยๆนะ รายได้หมื่นห้าลูกค้าสามารถออกคนเดียวจบเลย นี่ กระจกปรับลงออโต้บานคนขับนะคะกุญแจเป็นแบบ smart keyless นะคะ พร้อมกับปุ่ม push start นะพี่ๆค่ะอ่ะปุ่ม push start อยู่ฝั่งนี้เนาะ เดี๋ยวดู พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ ควบคุมเครื่องเสียงนะคะ ผ่านตัวพวงมาลัยได้เลยนะ ไม่ว่าจะรับสายวางสายนะ สามารถควบคุมได้เลยนะคะ แล้วก็พวงมาลัยไม่มีรอยถลอกเลยพี่ๆนี่พวงมาลัยไม่มีรอยถลอก แล้วคันนี้นะใช้งานน้อยมาก เลขไมล์แค่ อ่าเลขไมล์ประมาณ เจ็ดหมื่น เลขไมล์ประมาณ เจ็ดหมื่น นะคะ แล้วก็ วิทยุนะเดิมโรงงานฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ แล้วก็ อ่า เชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์ได้นะ แล้วก็แอร์เป็นแบบออโต้นะคะ แล้วก็ได้เกียร์ออโต้ด้วย เดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดตัวรถห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ คันนี้จะได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพัน ซีซี นะคะ ลูกค้าสภาพห้องเครื่องนะสะอาดแบบนี้เลยคราบน้ำมันเครื่องไม่มีไหลไม่มีหยดนะคะ นี่สายไฟเรียงเป็นระเบียบเรียบร้อยนะ รอยแต้มสีเดิมโรงงานนะคะ อยู่ครบหมดเลย หัวน็อตนะคะ ไม่มีถอดไม่มีแกะมาแน่นอนนะคะ ลูกค้า คานด้านหน้านะไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวชน หรือว่าการเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอน แล้วก็หัวน็อตนะคะ ฝากระโปรงเดิมนะ ไม่มีถอดไม่มีแกะรอยเม็ดอาร์ตรอยเหรียญบาท เรียงกันสวยๆกลมๆแบบนี้เลย สติกเกอร์มอกนะคะ ไม่มีลอกไม่มีร่อนนะ แผ่นฉนวนกันความร้อนนะ ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ สำหรับคันนี้นะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ ได้เป็น Honda City หนึ่งจุดศูนย์ เอส นะคะ รถปี สองพันยี่สิบ ราคาเพียงแค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน หกพัน ตลอดสัญญาเลยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดสามารถออกรถกับเราได้เลยนะ มีบริการไฟแนนซ์นะคะ วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านนะ มีหลายไฟแนนซ์เลยนะคะ พี่ๆขาหากใครสนใจติดต่อสอบถามได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ สอง แปด เจ็ด หก สอง นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยค่ะ นี่รายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ลูกค้าสามารถออกคนเดียวจบเลยนะ ไม่ต้องใช้คนค้ำแล้วก็ไม่ต้องใช้คนกู้ร่วมเลย หากใครสนใจนะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ